ดีค่ะข้าวปุ้นข้าวปั้น Family ตอนนี้ป้าปุ้ยกำลังจะไปทำงานนะคะ หลานๆก็มาเคาะ ทักทายนะคะ ทักทายก่อนคุณป้าจะ ไปทำงาน อ๋อ ป้ามาแล้วค่ะ อืมอย่าร้องสิคะ อ่ะป้าเปิดป้าเปิดประตู อ้าวป้าเปิดป้าเปิดประตู เดี๋ยวทุกพี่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 ๆก็อยาก พี่พี่ๆอยากทักทายข้าวปุ้นข้าวปั้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวถ้างั้นป้าปุ้ยจะพาเปิดเข้าไปนะคะ โอ้ย ไม่เข้าไปเข้าไปเข้าไปต่อเลโก้กันไป เข้าไปเข้าไปเข้าไปต่อเลโก้ต่อเลโก้เร็วๆปิดปิดปิด ปิดปิดปุ้นปุ้นปิด้อ่า
โอ close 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 the door close the door เอาไปเอาพูดนะ
นะคะ
พูดไป
ทักทายหลานๆก่อนไปทำงานค่ะ ดูเขาดูเขาปั้นบรรเลงเพลงให้ฟังนะคะ เพราะไหมคะ เพราะมากเลย โอ้ เพราะมากเลย เพราะมากเลยนะคะ ข้าวปุ้น what are you doing อะไรคะ ว้า อืม เล่นอะไรกันตอนเช้า
อันนั้นอะไรนะ
กระดาษห่อกระดาษห่อกล้วยกระดาษห่อกล้วย
โอ้ ห่อกล้วย
no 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 <laughs> no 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 ปุ้นปุ้น no no นะคะ ปุ้นปุ้นวันนี้ปุ้นกินข้าวกับอะไร ปุ้นบอกป้าหน่อย
ตับ พูดพูดสิตับ
ตับ อ๋อตับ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 ชน
ตับค่ะ
<laughs> ชนจุ๊บปากกันเมื่อกี้
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บสิคะ เจ็บทำไมคะ ก็แค่ชนกันเฉยๆ
ไม่เจ็บ
อ้าว ใครจะมาหาป้า come on come on come on เร็วๆมา come on come on come on มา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 โอ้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  อ๋อ อันนี้อะไรคะ
โชว์โชว์โชว์
อันนี้อะไรคะ แพนด้า แพนด้ากุบกับกุบกับกุบกับ แพนด้ากุบกับกุบกับ อืม แพนด้ากุบกับกุบกับกุบกับ ว้ามีแพนด้า how many panda มีแพนด้ากี่ตัวคะ หนึ่งสอง how many panda <laughs> how many panda
Two.
two one two one two อืม อ้าว อืมข้าวปั้นข้าวปั้นข้าวปั้นสวัสดีพี่ๆก่อนค่ะ ข้าวปุ้นสวัสดีพี่ๆก่อนค่ะ สวัสดีค่ะข้าวปุ้นสาวนะคะ สวัสดีค่ะข้าวปุ้นสาวค่ะ ข้าวปุ้นสาวมาทักทายพี่ๆตอนเช้าค่ะ หลังจากทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ อยากได้อะไร ว้ายว้าย no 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 no
เจ๊
เป็นมือเล็กๆ เป็นมือที่ไวมากเลยนะคะสำหรับมือเด็กๆนะคะ
ไหนไหน พูดเปิดดู นะ ดีค่ะ ปั้นมาทำไมอ่ะ อ่าปั้นใครฉีก อันนี้ใครฉีก
ตอนนี้ตอนนี้หนึ่งขวบกี่เดือนละคะ
หก หกเดือนครับ
หนึ่งขวบหกเดือน เดี๋ยวถามแม่เหมียวหน่อย ใช้แพมเพิร์สมากี่ยี่ห้อแล้วอะ
มัมมี่ อะไรอีกนะ เบบี้เลิฟ
เมมัมมี่เบบี้เลิฟ
กุล
กุล ทำไมไม่เคยได้ยินเลยยี่ห้อนี้
แบมบี้ ฮักกี้
ฮักกี้
แล้วก็อะไรนะ ของอะไรที่ใช้นานๆ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่
แล้วล่าสุดยี่ห้ออะไรอะที่มันเป็นรูปหมีน่ารักน่ารัก ขาวๆที่มันไม่ลายมาก
ฮักกี้
ฮักกี้อะอ๋อน่ารักดีแล้ว
ของอันนี้ก็น่ารักของ มามี่ป๊อกโกสีฟ้า
แล้วยี่ห้อไหนที่ love สุด
มันค่านั้นก็ โอเคก็ของอะไรนะคิดชื่อไม่ออกถูกด้วย
อุ๊ยขาด
ทำไมคิดชื่อไม่ออก
<laughs>
ดีดีนะแต่คิดคิดชื่อไม่ออกมามี่ป๊อกโก ก็ก็ดีสีฟ้าแต่ว่าแพง
อ๋อมามี่ปะโกะสีฟ้าแพง
ได้ ได้ทั้งคืนเลย
ที่ดีก็คือมันซึมซับได้ดีอย่างเงี้ยใช่ปะอืม
ใช่ แล้วมัน มันนิ่มผ้ามันนิ่ม ของคุณก็ก็โอเคอยู่แต่มันแข็งไปนิด
อืม อืม
ราคาก็โอเคด้วยราคา
ราคาถูก มามี่ปะโกะ
เอาของอะไรนะ ทำไมคิดชื่อไม่ออกเนี่ยใช้ดีมากเลยถูกด้วย
ทั้งหมดแถวตรง
ตรงเร็วร้องเพลงชาติแล้วนะเร็ว
ทั้งหมดแถวตรง อาทิตย์ไทยจบแล้ว จบแล้ว <laughs> จบแล้วค่ะ
จบแล้ว บ๊ายบาย
จบแล้วค่ะ
อะไรคะ
พูดอะไรคะ
คุณพูดอะไรนะ คุณพูดอะไรนะร้องเพลงชาติอุ้ยพอดีเลย
โอ้
พอดีเลย อ๋อไม่เจ็บหรอก
<laughs> อ๋อ
อ้าว <laughs> ซ้ำ ซ้ำอีก เขาปุ้นโอเหรอเขาปุ้นโอพี่ปั้นเหรอคะ
ยังไง
โอ
โอ้ยังไง้คะ
ในโออย่างนี้เหรอโอโอนี่โอพี่ปั้นสิ
ปุ้นปุ้นโอพี่ปั้นยังไงคะ
โอพี่ปั้นสิคะ
ปุ้นโอพี่ปั้นยังไงคะ
เร็ว โอพี่ปั้นหน่อยเร็วโอ
อื
ปากยังไม่ล้าง
ม อืม
ยังไม่ล้างปากเลยกินตับมา
อืม
กินตับมายังไม่ล้างปากเลย
เย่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 
เอาไปปั้นต่อโชว์ที่พี่ปั้น พี่ปั้นต่อเลโก้นี่พี่ปั้น
ปั้นต่อโชว์ค่ะ ปั้นต่อเลโก้โชว์หน่อยค่ะ
พี่ปั้นใส่บล็อกเกมเหรอ เกมบล็อกเหรอ ปั้นต่อเลโก้โชว์เขาปุ้นก็โชว์อ่ะเขาปุ้นก็โชว์
โอ้
ก็โชว์
อืม อ้าวปั้นโชว์สิเอามาอีกแล้วเอามาอีก เลโก้ เลโก้
ยุงโอ้ยมด
ต่อเลโก
ทำไม้คิด อะไรไม่ออก
อ้าวใส่ไม่ได้ เอาปุ้นใส่ไม่ได้ค่ะ ใส่ไม่ได้ค่ะ
อ๋อโดนโดนโดนมานี่ไม่ต้องใกล้ไม่ต้องใกล้เอออ่ะ
Why
ฟ้องดีดีกันเดี๋ยวนี้
อันนี้หนึ่งขวบกี่เดือนแล้วนะ
หนึ่งขวบหกเดือนค่ะเอ
หนึ่งขวบหกเดือน
อแม่ดูให้
ตอนนี้ข้าวปุ้นข้าวปั้นเริ่มเลียนแบบกันค่ะ ไม่โยนนะคะ ปั้นไม่โยนนะ เริ่มจะเลียนแบบ
เลียนแบบเราก็ขี้ฟ้อง
ขี้ฟ้องด้วย
ฟ้องเป็นแล้ว
เลียนแบบใครทำอันนี้ก็อยากจะทำตามกันนะคะ หนึ่งขวบหกเดือนพฤติกรรมเลียนแบบนะคะ
อ้าเอาใส่ใส่ค่ะเก่งมากค่ะ
อื ม
ไหนมันไปไหนหมดนะ
เก่งจังเลย
ไปไหนหมดนะปุ้นปั้นเอาเอานี้ให้น้องหน่อยเอาบล็อกให้น้องหน่อยเร็วเอาเกมบล็อกให้น้องหน่อย เอาแบ็คเกม แบ็คเกมมอนแบ็คเกมมอนแบ็คเกมมอน
และเกมอน
อ่ะอ่ะอยู่ไหนหมดคะไหนพี่ปั้นเอาให้ปั้น นี่ไงแบ็คเกมมอนอ่ะอ่ะปุ้นอ่ะ
อืม
เอาให้น้องให้น้องใส่อ่ะเอาให้น้องนะไอ้ เอ้ย
อืม <laughs> เริ่มหวง หวงของ
เริ่มห่วง
ข้าวปุ้นกำลังมีสมาธิในการต่อนะคะ ไม่ มี นี่ไงปุ้น อ่ะ เจ็บ อืม อืม ปั้นเริ่มแย่ง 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 อุ้ย
ปั้นไม่เอาค่ะไม่เอาแบ่งกันแบ่งกันเอาปั้นดูปั้นต่อเลโก้นี่ปั้นดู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 มอเตอร์ไซค์ก็ดูนี่
แย่ง แบ่งกันค่ะแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
นี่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 อ่ะ
เห็นไหมปุ้น ปุ้นแชร์ค่ะปุ้นแชร์
อ่ะให้อ่ะให้พี่ปั้นอ่ะให้พี่ปั้นเออ
โอเค
เออแบ่งกันนะเล่นเออเล่นคนละอย่างใครจะเล่นดนตรีใครจะตีระนาด
เออเออ ก็คือถ้าร้องไห้ก็
อ่ะพูดเล่นไหมคะ
มีอย่างเดียวคือการเบี่ยงเบนความสนใจนะคะ เขาก็จะสนใจแป๊บเดียวแหละ พอเบี่ยงเบนปุ๊บเขาก็จะ
โอ้โอ้หายหายหาย
เขาก็จะแบบ
อ่ะอ่ะมานั่งอ่ะแม่จับให้อ่ะ
หยุดร้องไห้ของเขาเองนะคะ
อ่ะ ไม่ไม่คอหลุด
Thank you
คอหลุด
Thank you ข้าวปุ้น Thank you
อ่ะนั่ง
Thank you
นั่ง
อ่ะข้าวปุ้น Thank you
อ่ะแม่ใส่คอให้มา ว้าว
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ว้าว
subscribe ให้ด้วยนะคะ มีหลายอย่างเลยวันนี้ ทั้ง แชร์ยี่ห้อเบบี้เลย เอ้ย แชร์ยี่ห้อแพมเพิร์ส
ของอะไรนะใช้ดีนะแล้วก็ถูกด้วยใช้มาตั้งแต่
อ่ะ แล้วไม่ได้ซื้อต่ออีก
ตอน ไม่ได้ซื้อต่อเพราะว่า ค่าส่งแพง
อ๋อ
ก็เลยไปซื้อใกล้ๆบ้านก่อน
อืมแต่แต่
แต่ว่าว่าจะเริ่มสั่งแล้วแหละรอรอบนี้หมดก่อนเราจะไปซื้อฮักกี้ต่อเขา
อืม บ๊ายบายค่ะ พระปุ้ยไปทำงานก่อนนะคะ
ชื่ออะไร ของอะไรวะ ทำไมคิดไม่ออก แต่ถูกและดีด้วยนะร้อยกว่าบาทเอง
ครับ พระปุ้นข้าวปั้นบ๊ายบาย
บายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบายไม่มีใครสนใจละเมื่อกี้ก็สนใจละ
บายบา ย โอ้ ปั้นปั้นบายบายป้าปุ้ยก่อนบายบายปิดคลิปให้ป้าปุ้ยหน่อยปั้น
บ๊ายบา
ปั้นปิดคลิปให้ป้าปุ้ยหน่อยครับ
ย บ๊ายบาย
ลุกแล้วลุกแล้วบายบายนั่ง
ถ้าเกิดลุกก็จะลุกมาพร้อมกัน
บายบายก่อนเร็วบายบา
ไม่เอาไม่เอาบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้
ไม่ทำไม่ทำโอ้ไม่ทำไม่ทำ